อ้าวนะครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้งเครื่อง อัลคาแมค ควบคู่กับระบบการกรองน้ำของเก่านะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเออไปผ่านซิงค์นะครับ ในระบบตัวนี้เนี่ยก็ดีตรงที่ว่า น้ำประปานะครับที่ไหลจากก๊อกนะฮะสามารถหยุดได้ทันที นะครับ อันนี้พอเราเปิดปุ๊บ นะครับ เนี่ยเราเปิดวาล์วปุ๊บพอเราปิดวาล์วปุ๊บน้ำก็จะหยุดไม่มีน้ำค้างจากเครื่องนะครับ วิธีการนี้นะครับก็คือเราก็สามารถต่อโดยตรงได้จาก เครื่องกรองน้ำรุ่นเก่าที่บ้านของ นะครับผู้มุ่งหวังของเราได้เลย โดยการพ่วงอัลคาแมคที่สามารถทำให้เกิดเป็นน้ำแร่แล้วก็น้ำด่างเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งจะการมีเครื่องเก่าอยู่แล้วก็จะทำให้ ระบบของการกรองน้ำประปามีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ เราก็สามารถมาต่อโดยตรงในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือใช้รูปแบบของอตัว สัญญาณน้ำ สายออกเส้นออกนะครับ เราก็สามารถออกมาเพื่อที่จะไหลวนเข้ากับตัวเครื่องอัลคาแมคนะครับ แล้วพอตัวสัญญาณน้ำ ขาออกจากเครื่องอัลคาแมคนะครับ ก็ให้ไปเชื่อมต่อกับก๊อกน้ำตัวนี้ได้เลย แบบง่ายๆนะครับ กระกระทัดรัดกระชับ แล้วก็เก็บสายให้ดูเรียบร้อยเพียงเท่านี้ก็ได้ น้ำดื่มที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะ น้ำก็จะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับ บวกกับการที่เราสามารถปิดก๊อกปุ๊บน้ำก็หยุด ทันทีเลยนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการต่อ เครื่อง กรองน้ำนะครับ ที่ สามารถต่อควบคู่กับการมีเครื่องกรองน้ำแบบเก่าที่บ้านของผู้หวังแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ